โอเคผมก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ Garena FreeFire ผมโดย Garena FreeFire ตอนนี้นั้นมีรองเท้าใหม่รองเท้ายูนิคอร์นนะผมนะซึ่งถ้าหมุนหกครั้งแรกนะผมนะจะลดราคา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะผมทำให้เหลือเพียงสิบห้าเพชรเท่านั้นไม่รอช้าผมเรามาสุ่มกันเลยดีกว่าครับหกกล่องแรก โอ้มีคนเชิญมาพอดีโอเคผมสิบหกโทเค็นครับอือออกง่ายมาก โอ้โอเคผมไปกันต่ออีกสิบกล่องครับผมโดยเป้าหมายของเรารอบนี้นั้นผมต้องการที่จะเอารองเท้าเสือกับรองเท้ายูนิคอร์นนะ ดูจากทรงน่าจะออกง่ายทุกคนอุ้ยยี่สิบโทเค็นโดยโทเค็นเราสามารถเอาไปแลกรองเท้ากับชุดได้ทุกคนรองเท้ายูนิคอร์นใช้ห้าสิบโทเค็นนะรองเท้าเสือใช้ยี่สิบโทเค็นไปกันต่อครับผมสิบกล่องครับโอ้โหยี่สิบแปดเลยโอ้รอบนี้เยอะมาก โอเคทุกคนผมแลกรองเท้ายูนิคอร์นได้แล้วเหลือตั้งสิบสี่โทเค็นแน่โอ้อีกหกโทเค็นเราก็จะได้รองเท้าเสือแล้วทุกคนมาแลกเลย เรียบร้อยสุดยอดไปเลยโอเคผมรองเท้ายูนิคอร์นก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนโอเคนะไปกันต่อครับผมเราเอาจัดรองเท้าเสือกันต่อดีกว่าครับเปิดอีกสักหกกล่องแล้วกันนะครับทุกคนอีกหกโทเค็นบอกเลยได้แน่นอน มาครับผม อีกหกกล่องครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเพชร เรียบร้อยโอ้โหได้สิบหกโทเค็นโอเคโอ้โหเกินมาตั้งสิบโทเค็นแน่รอบนี้ผมถือว่ากล่องนี้คุ้มมากๆเลยนะนะใครที่ไม่จัดตอนนี้ผมถือว่าพลาดครับผมเพราะว่าเป็นกล่องที่คุ้มมากๆนะตอนนี้นะรองเท้าถือว่าคุ้มที่สุดแล้วตั้งแต่ผมสุ่มมาโอเคผมโดยในคลิปนี้นั้นเราใช้งบไปทั้งหมดเจ็ดร้อยยี่สิบเพชรนะครับผมนะแล้วเราก็ได้รองเท้ามาสองใบครับผมก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย